ปุจฉา
วิสัชนา
ครับพอดีผมไม่ค่อยได้มาฝึกวิถีจิตนะครับยังงงๆอยู่พอดีเวลาเดินนะครับ กำหนดจิตที่ผมก็เลยกำหนดจิตที่เท้าเท้าซ้ายเท้าขวาสลับไปสลับมาอันนี้ ทำได้ไหมครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจิตเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยอ้าวแล้วต้อง จิตคือเวลาเดินเราจิตที่รับรู้ เราก็รู้อย่างเดียวในการเดินอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้องคิดอะไรปล่อยให้ว่างใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
นั่นก็ยังถือว่าเป็นเพิ่งเริ่มมาฝึกเพราะว่าคนที่เขาเข้าใจจิตรู้จักจิตนี่แสดงว่ายังไม่รู้จักจิตรู้จักแค่ตีนตัวเองข้างซ้ายและข้างขวาเฉยๆ
น่าจะประมาณนั้นนะครับหลวงปู่
ฝึกต่อไป
ครับผมขอบคุณครับ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้น ไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม